สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับถุงมือ Car Keys นะครับใน map Slap Battle นั่นเองเป็นของฟรีไอ้ทุยเป็นถุงมือที่อัปเดตใหม่ในตอนนี้ เอ้ย เมื่อวันศุกร์นี้นะครับ วิธีการทำไปอย่างไรนั้นไปดูกันเลยสำหรับวิธีการทำอย่างแรกเราจะต้องใช้ถุงมือที่มีชื่อว่า Adios ก่อน ซึ่งจะใช้ค่า slap ทั้งหมด แปดพัน slap นะครับ ต่อมาให้เราหาคนที่มีถุงมือใหม่นะครับหรือว่าถุงมือ Car Key นั่นเองและให้เขาเปลี่ยนร่างเป็นรถและให้เพิ่มที่นั่งให้เรานั่งแบบนี้ จากนั้นให้เราหยิบถุงมือ Adios และให้เรากด skill E นะครับ ตัวเราจะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับแบบนี้เลย เมื่อเราถูกวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วมันจะขึ้นแอนิเมชันให้โชว์ด่านแต่ละด่านแบบนี้นะครับให้เรากดปุ่ม skip ด้านล่างได้เลย เมื่อเรากด skip แล้วสิ่งที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือการขับรถแข่งกับ เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับโดยเราจะต้องนำ เอ็น พี ซี ให้ได้ที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดเราพลาดขับตกแบบนี้นะครับเราจะต้องเริ่มใหม่แต่แรกเลยนะครับจะถูกเตะส่งกลับไปยัง map เดิมเลยโคตรโหดสำหรับเทคนิคการเป็นที่หนึ่งนะครับเราจะต้องออกตัวก่อน เอ็น พี ซี นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดถึงคำว่า go แล้วเนี่ยให้เรานะครับขับตรงไปด้านหน้าทันทีแบบนี้เลยนะครับเราสามารถสังเกตจากด้านซ้ายได้นะครับนะว่าตัวเรานั้นแข่งกับ เอ็น พี ซี แล้วระยะห่างมันเท่าไหร่นะครับก็ให้เราขับตามทางไปเรื่อยๆได้เลยนะครับนะอย่าประมาทตกขอบแบบผมก็พอโอเคนะครับเมื่อเราขับมาถึงทางนี้แล้วแล้วเรามาถึงเส้นชัยแบบนี้เราก็จะได้ตัวเหรียญตาพร้อมกับถุงมือนะครับไปดูถุงมือกันเลยสำหรับ skill ของถุงมือนี้นะครับจะมีแค่ skill เดียวนะครับนั่นก็คือ skill E ดาววิปนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ถ้าเกิดเรากด E เราจะเปลี่ยนร่างเป็นรถแบบนี้นะครับโดยด้านล่างจะมีหลอดเลือดบอกเรานะครับพร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี ที่เป็นหลอดสีฟ้าๆสำหรับวิธีกลับไปร่างคนมีอยู่สองแบบนั่นก็คือให้ player คนอื่นมาตีเราจนเลือดรถเราหมดและตัวเราจะระเบิดเออหมายถึงรถเราจะระเบิด อีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือให้เรากด E เพื่อทำการระเบิดรถทิ้งนะครับนะเอาไว้ใช้ตอนที่เราจะตก map นะครับอันนี้ใช้ได้ดีเลยแต่ถ้าเกิดเราขับเร็วเกินแล้วเราตก map กด E ไม่ทันอันนี้ก็ซวยไปนะครับวิธีการได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเราจะได้อยู่สองอย่างคือให้เราอยู่นิ่งๆหรือเราขับรถชนรถคันอื่นหรือชนคนอื่นอารมณ์เหมือน Car Crasher เลยนะเอาตามตรงถ้าเกิดเราขับรถด้วยความเร็วสูงไปชนรถคันอื่นรถคันนั้นก็จะระเบิดหรือถ้าเกิดเราขับรถไปชน player คนอื่นเนี่ยนะครับนะคนคนนั้นก็จะกระเด็นนะครับเอาแล้วมาชนตูดทำไมเนี่ยแล้วเมื่อเรา level up เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว point มาซึ่งสามารถสังเกตได้จากด้านซ้ายบน ซึ่งตัว point เราสามารถเอาไปอัปเกรดรถของเราได้นะครับตัวผมรู้อยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะครับนะนั่นก็คืออันแรกสุดเนี่ยเอาไว้อัปเกรดเวลาเราไปชนคนอื่นเนี่ยนะครับคนนั้นจะได้แบบรถระเบิดไปเลยอะไรเงี้ยต่อมาอันที่สองกับอันที่สามน่าจะเพิ่ม speed กับความคล่องตัวมั้งต่อมาอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มที่นั่งให้ player นะครับไอ้คำว่าอะไร utility นะเออที่ผมรู้ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับนะก็ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่ามีความสามารถอะไรเพิ่มเติมก็ลองไปเล่นเอาเองนะครับสำหรับ skill หรือว่าวิธีการรับถุงมือ Car Key ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye.